ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาเล่น Free Fire กันอีกแล้ว แต่วันนี้นะครับเราก็จะมารีวิว skin เอ็ม โฟร์ นะครับ สคูลพันเกอร์นะครับ ไม่รู้นะ มันอ่านยังไงก็ไม่รู้ อ่านไม่ค่อยออก นี่นะครับจะเป็นแบบออกแนวโจรสลัดนะครับ คุณผู้ชมเป็นสีเหลืองเลย ค่าสถานะของปืนเนี่ย ระยะบวกหนึ่ง magazine หนึ่ง แม่นยำหนึ่ง ก็ดีนะครับ เพราะว่าปกติเนี่ย เอ็ม โฟร์ เนี่ยบวก magazine ก็ดี บวกระยะก็ดีนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมารีวิว skin ปืนนะครับคุณผู้ชม แล้วเราเนี่ยก็จะมารีวิวชุดใหม่ในสิทธิ์ขั้นสูง จะเรียกว่าสิทธิ์ขั้นสูงหรือว่าสายฟรี เอาชุดนี้แล้วกันนะครับ เป็นชุดนี้เลยนะครับ คุณผู้ชมเป็นออกแนวเป็นชุดพระราชานะครับ เป็นวังออกแนวเป็นชุดแนวแนววังหลวงในวังหลวงนะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิว skin ปืนด้วยนะครับ แต่ข้อเสียของ เอ็ม โฟร์ เนี้ยมันนะไม่สามารถโชว์หน้าล็อบบี้ได้นะครับ มันสามารถโชว์ได้แค่นี้นะครับ มาก็เช่นเคยครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดติดตามให้ช่องวรการ Channel ก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่ากดแล้วเนี่ย เราเนี่ยจะไปรีวิวปืนนี้ในโซนฟรีสไตล์กันเลยครับ
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
มาคุณผู้ชม ตอนนี้นะครับก็เข้ามาในโซนได้แล้วนะครับคุณผู้ชม วันนี้มารีวิว skin เอ็ม โฟร์ นะครับ เป็นออกแนวโจรสลัดนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวพวกนี้เนี่ยผมจะทำคลิปเล่นหนึ่งร้อยตานะครับ แต่ผมขอทำคลิปละสิบตาได้ไหมครับ สิบคลิปสิบ คือผมขออธิบายนะครับคุณผู้ชมก็คือมันมีหนึ่งร้อยตาใช่ไหมคุณผู้ชม ผมก็จะทำเป็นแยก อี พี ได้ไหมครับคุณผู้ชม แบบเป็นหนึ่งร้อยตาใช่ไหม อี พี ละสิบตาได้ไหม อี พี หนึ่งสิบตา อี พี สองก็อีกสิบตาก็เป็นยี่สิบตาได้ไหมคุณผู้ชม เดี๋ยวพรุ่งนี้ทำให้นะครับ เล่นสิบตาเนี่ย เฮ้ยเล่นหนึ่งร้อยตาแต่จะแยกแยกเป็นคลิปเป็น อี พี นะครับ มาเราก็จะมาเลือก skin เอ็ม โฟร์ เลยนะครับ ไหนว่า เอ็ม โฟร์ เอ็ม โฟร์ อยู่ไหนครับ เอ้ย เอ็ม โฟร์ เอ็ม โฟร์ หายไปไหน อ๋อ อยู่นี่ มา เอ็ม โฟร์ ธรรมดาไม่ได้ มันต้องมีชิปด้วย นี่แหละ เอ็ม โฟร์ ทำไม่ได้ ธรรมดาไม่ได้ มันก็ต้องมีชิปด้วย แต่ผมว่าพอเอาเข้ามันอยู่ในเกมเนี่ย มันก็ดูแบบ สีสันยิ้มแย้มปานกลางนะครับ ดูสิ มันก็แบบสว่างปานกลางนะครับ ส่วนอีกมุมมองหนึ่งของผมเนี่ย ห้าสิบห้าสิบอะนะ คือปืนเนี้ย มันจะดูแบบไม่ค่อยมีเอฟเฟกต์เท่าไหร่นะครับ ก็ไปขอใส่ฟรีนะครับ ก็อย่าพลาดเลยนะครับ ในกิจกรรม Free Fire Max นะครับ มาเราจะเข้าไปในโซนนี้ไปไล่ยิงคนกันนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขอเอาปืน เอฟ โฟร์ ไปอีกหนึ่งกระบอกแล้วกัน ตอนนี้ลองใส่ชิปสามอันเหมือนเดิม นี่แหละ เอา Desert ออกเพื่อความยุติธรรม เพราะวันนี้เราจะมารีวิว skin ปืน แหลกอะเอ้ยทำไมแหลกวะ วันนี้รู้สึกแหลกผิดปกตินะครับ เดี๋ยวขอดูระบบโทรศัพท์ก่อนนะ วันนี้รู้สึกว่าจะแหลกผิดปกตินะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ ไป ไปดูกันต่อ สวยโคโน่สวยครับ ว้ายโคโด เอ้าโดน เอ ดับเบิลยู คือวันนี้ผมมารีวิว skin ปืน เอ็ม โฟร์ เนี่ย ปืน เอ็ม โฟร์ เนี่ยมันเป็นปืนไกลนะครับคุณผู้ชมผมก็ต้อง ใช้แต่ เอ็ม โฟร์ ไม่ว่าจะเป็นระยะใกล้หรือระยะไกลนะครับ เพื่อคนดูครับผมจะใช้แต่ เอ็ม โฟร์ รีวิว เพื่อความยุติธรรมแล้ว แล้วความเชื่อใจของผมแล้วก็คนดูนะครับ แต่ครับ อุ้ยไม่ทัน ไม่ทันนะครับคุณผู้ชมเมื่อกี้มาไม่เป็นไรนะครับเพื่อนที่ตายมันเกิดใหม่ได้นะครับคุณผู้ชมแล้วก็จะไปจัดการในตัวนั้นต่อเลย เจ็บนะเจ็บนะ เจ็บนะ เจ็บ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  เอ้าโดน เอ ดับเบิลยู ข้างหลังมาอีกแล้ว โอ้ เอ้าแล้วใครรับ ว้าเจ็บเจ็บเจ็บ โอ้ยหลังหลังหน้ามาหมดเลยอ่ะ ใครสู้ได้วะอย่างเงี้ยโอ้ มาดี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  เฮ้ย ว้าจะตาย ตูจะแตกแล้ว จะตายจะตายเมื่อกี้จะตายเมื่อกี้จะตาย คือก็แม่นยำจริงนะครับบวกแม่นยำด้วย เจ็บ คือแบบตอนนั้นผมเจ็บมากเลยไง มาดิครับก็มาดิครับ ก็มาดิครับเออตึงนะตึงนะ แตก แตก เป็นไงเป็นไง คือแบบ วันนี้แบบคือฝีมือมันมาวันเนี้ย วันนี้คือแบบฝีมือมันมา เอ้า กำลังพูดเลยว่าวันนี้ฝีมือไม้นี่สับ เอ ดับเบิลยู โอ้โห ถ้าเกิดว่าเอาไปแลกกับมันแล้วเราเลือดน้อยกว่าเนี่ยยังไงก็แพ้ เอาแล้วใครรับ รู้สึกว่าวันนี้ฝีมือจะมาผิดปกติ ก็มาดิครับ เออ มา เอ้า ก็คือโซนวิสไตล์เนี่ยมันสามารถเจอศัตรูได้ตอนไหนนะคะ เพราะมันเล็กไง มันสามารถเจอศัตรูได้ตอนไหนก็ได้ไง แตก หลังมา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 เจ็บนะเจ็บนะคนนี้ตึงนะคนนี้ตึงนะตึงนะตึงนะ เอ้า อุ๊ย หลังมาหลังมาหลังก็มามา หลังก็มาโอ๊ยเจ็บนะเจ็บนะคนนี้ โอ้โหโดนล้อมหมดเลยในโซนคือโซนพิสไตล์อ่ะมันสามารถเจอศัตรูได้ตอนไหนเห็นไหม พอเวลาผมแบบเขาเรียกว่าไงอ่ะมันสามารถเจอศัตรูได้ตอนไหนก็ได้โซนพิสไตล์อ่ะเออ เวลาเกิดก็โดนศัตรูยิงแล้วพวกโซนพิสไตล์มันดูเล็กไง แต่ครับ อ้าวโดนลัดเหรอโดนลัดเหรอ ใครลัดวะ ไม่เจ็บนะ เอ้า อ๋อมันใช้ เอฟ โฟร์ เหมือนกันเฮ้ยเลียนแบบนี่นี่ว่าไอตัวที่มันไม่มีชื่อมันยังใช้ เอ ดับเบิลยู เลย สงสัยมันเห็นผมใช้ เอ็ม โฟร์ มัน สงสัยมันเห็นผมใช้ เอ็ม โฟร์ มันก็อยากใช้ตามบ้างว่าใช้ เอ็ม โฟร์ มันแรง เอ็ม โฟร์ วาย แซด เอ้ย เอ็ม โฟร์ แซด เนี่ยแรงนะแรงใช้ได้ แต่ครับ แล้วผมไปร้านใครครับเนี่ย ขอโทษที่รัก เจ็บนะเจ็บนะ แตก คือเวลาคือเหตุคือเวลาที่ผมตายเนี่ยมันจะเกิดจากตอน คือเวลาที่ผมตายเนี่ยมันจะเกิดจากการที่ผมมาฆ่าศัตรูตัวหนึ่งได้แล้วอีกอีกตัวหนึ่งมันก็มาแจมนะครับอย่างที่สองเลยเหตุผลที่ผมตายก็คือที่ผมโดนล้อมครับ หรือไม่ก็โดนลุมอ่ะพูดง่ายๆนะ เอา sorry ที่ซ้ำศพเมื่อกี้ผมไม่รู้ไงว่าเขาตายแล้ว ผมก็เมื่อกี้ตอนแรกอะผมอะจะยิงเขาแต่ว่าผมสับไงผมสับสโคบไงแต่ว่าผมไม่รู้ว่าเขาตายตายแล้ว น่ะ คือเหตุผลที่สามครับ ผมจัดการมือที่หนึ่งอยู่ มือที่สองเข้ามาแจมตลอดครับ นี่คือเหตุผลที่ผมตาย มันมีแค่สามเหตุผลนะที่ผมตายเออ แต่ถ้าเกิดว่าแบบสู้กันแบบอันเนี้ย ผมก็มีโอกาสรอด ค่ะเนี่ยเห็นไหมพอไม่มีมือที่สองเข้ามาแล้วก็แบบ โอกาส โอกาสที่จะชนะแบบหนึ่ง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 กันเนี่ย ผมมีโอกาสชนะห้าสิบห้าสิบ โอ้ย คนนี้ยิ่งเจ็บไว้เฮ้ย มันเน้น เอา รู้เหลี่ยมไหวเนี่ย ไม่ ชักจะไม่ไหวแล้ว มา มึงตาย ตาย มันไส้อ่ะคนนี้ ว้าย โอ้ยอย่าบอกนะมึงจะลาดอ่ะ ใครยิงอ่ะ เฮ้ย มัน มันไม่ใช่แล้ว จะตาย เดี๋ยวนะ แตกไปดิ แตก ก็มาดิครับ แตก ออกจากโซน สำหรับวันนี้นะครับก็ขอจบเท่านี้นะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดติดตามในช่องวารการ channel ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะบายสวัสดีบ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามมาด้วยนะครับบ๊ายบาย